นั่น พี่ตาน้อยน่ะ เฮ้อ เออ แม่เรียกน้องข่อหล่อ พี่ตาน้อยก็มา <laughs> แม่เรียกน้องข่อหล่อ พี่ตาน้อยมาเฉยเลย เฮ้ย น้องข่อหล่อไม่ยอมมาว่ะ เออ น้องนำโชคแม่ก็ไม่ได้เรียกหรอก แต่ว่ามันก็มา <laughs> เอ้ย อีนางงาม เออ ไอ้ชายงาม <laughs> เอ้ย <laughs> เอ้ย แม่เลี้ยงน้องหมาตั้งแต่เล็กจนโตจนเป็นหนุ่มแล้วนะ เออ เอ้ย เอา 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 พี่สำเร็จมาแล้วทีนี้พี่สำเร็จ ไอ้สำเร็จมึง เออ เออ ไอ้สำเร็จมันจริงๆ เลยมึงนี่ เออ น้องอยากเล่นด้วยก็ไม่ได้ มึงจองหองว่ะ เฮ้อ มึงเป็นไร มึงจองหองว่ะ หือ สำเร็จ หือ เออ ทำไมมึงจองหองนี่ หือลูก หือ น้องนำโชคก็อยากเล่นด้วย แต่พี่สำเร็จไม่อยากเล่นด้วยนี่ หือ <laughs> มึงเป็นอะไร หือ สำเร็จมึงเป็นอะไร หือ เออ ดู ดู ดูพี่ตาน้อยกับน้องข่อหล่อ เอาทีนี้ เอาทีนี้ เอา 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 เออ เออ ไปดู ไปดูน้องข่อหล่อ <laughs> ไปดูน้องข่อหล่อ เอา เออ ดูน้องข่อหล่อนะ เอา เออ ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นกับตัวเองนะ นะ หือ น้องข่อหล่อนะ หือ เออ พี่ตาน้อยเล่นกับข่อหล่อหน่อย พี่ตาน้อย พี่ตาน้อยเล่นกับข่อหล่อหน่อย เออ ข่อหล่อไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ พี่ตาน้อย หือ เออ พี่ตาน้อยก็ไม่สนใจข่อหล่อเลย หือ เออ เออ เอา เอา พวกมึง เอา เออ เอา <laughs> เอ้ย เนาะ หือ น้องหมา แม่มาเล่นกับน้องข่อหล่อ พี่นำโชคกับพี่สำเร็จก็มา เอ้ย น้องมึงเนาะอยากเข้ากล้องนะเฮ้ย หือ ฮะ อยากเข้ากล้องสิลูก หือ เออ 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 เอา เอา เออ <laughs> ดูที่เนี่ย ดูหูที่เนี่ย เป็นแผลเลย โดนไอ้แดงใหญ่กัด <laughs> เอ้ย มึงก็จะกัดไอ้นำโชคแทนทีนี้ เออ ไอ้แดงกัดมึง มึงก็จะกัดไอ้นำโชค <laughs> มันหาทางออก เออ มันกัดไอ้แดงไม่ได้ มันก็จะกัดไอ้นำโชค ไอ้สำเร็จ เอา สำเร็จมึง เออ วันนี้แม่ก็มาทำงานอยู่หน้าบ้าน น้องหมาก็มานั่งมานอนเฝ้าแม่เต็มเลย เอ้ย ทำงานได้แต่ตอนเย็น <laughs> ตอนกลางวันทำไม่ได้ มันร้อน <laughs> แม่ก็ดายหญ้าอยู่หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ดายหญ้าอยู่หน้าบ้าน เรามีน้องหมาน้องแมวเราก็ไม่อยากฉีดยา เพราะว่าน้องหมาน้องแมวเขากินหญ้าค่ะ ดู ดูอีนางงาม หนูนอนอยู่ตรงนู้นนี่ อีนางงาม เออ เออ เอ้ย วันนี้แม่ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมา น้องหมาก็มีความสุข เอา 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 เออ เอา ไอ้นำโชคกับไอ้ข่อหล่อ เอาทีนี้เอา เออ เอา เออ ข่อหล่อก็ชอบหยอก น้องหมาทุกตัวของแม่ชอบหยอกหมด <laughs> ชอบเล่น <laughs> ไอ้นำโชคก็ชอบหยอกแต่เล็กจนเป็นหนุ่มแล้วไอ้นำโชคก็ เอาวันนี้ก็เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านค่ะ